ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าทัวร์ลงอย่างหนักนะครับ หลังมีชาวเน็ตท่านหนึ่งออกมาโพสต์ถามลิซ่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งนะครับได้มีการตั้งคำถามบอกว่าถามจริงลิซ่าเนี่ยนางรวยจริงหรือพากันสะกดจิตทำไมเราไม่เห็นนางซื้อทองหรือใส่ทองออกงานบ้างเลยนะครับ นี่คือข้อความของทุกคนที่ชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยได้มีการตั้งกระทู้ถามลิซ่านั่นเองนะครับ และ เอฟ ซี แฟนคลับเลยครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหแฟนคลับลิซ่าก็เข้าไปปกป้องกันเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนก็บอกว่าเขารวยจริง เขาไม่จำเป็นต้องใส่ทองนะคะ บางคนก็บอกว่าชอบคำถามแบบนี้มากค่ะ ซื้อทองใส่เท่ากับรวยนะครับ บางคนก็เผยนะครับบอกว่าเครื่องประดับที่ลิซ่าสวมอยู่เนี่ยแพงกว่าแพงกว่าทองเป็นร้อยเท่าเลย accessory ต่างๆที่ลิซ่าสวมใส่นะครับ ซื้อทองได้หลายๆแบบหลายๆเส้นกันเลยทีเดียวนะครับ บางคนก็เผยว่าคำถามของคนโง่รวยเท่ากับซื้อทองเหรอนะครับ ไม่ใส่ทองเท่ากับไม่รวย อ่านี่คือข้อความครับทุกคนที่แฟนคลับนะครับ หรือว่าชาวเน็ตทั่วโลกเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นการตั้งคำถามที่ไม่กลัวทัวร์เลยจริงๆนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าสาวลิซ่าเนี่ยเป็นนักร้องศิลปินนะครับ ที่โอ้โหเรียกได้ว่าดังไกลไปทั่วโลกนะครับทุกคนลิซ่าและลิสามโนบาลครับทุกคนต้องบอกว่าชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยหลังจากที่มีการตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็นกระแสสังคมนะครับโอ้โห คอมเมนต์เยอะมากครับทุกคน ทาง Nine Entertain ครับทุกคนก็ได้มีการพาดหัวข้อเนี่ยเอาไว้บอกว่าลิซ่ารวยจริงหรือชาวเน็ตสงสัยไม่เห็นซื้อทองใส่ออกงานบ้างเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนอย่างที่บอกว่าเนาะลิซ่าเขาเป็นศิลปินที่ดังไกลระดับโลกแล้ว เพราะฉะนั้นครับทุกคนในลุคแต่ละวันเนี่ยเวลาที่เขาจะไปสถานที่ไหนสถานที่หนึ่งนะครับเขาถูกจับตาทั่วโลกครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย accessory ต่างๆที่เขาสวมใส่ครับทุกคน มันสามารถเป็นเศรษฐกิจหรือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้เลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกอย่างที่ลิซ่าเนาะมีการเข้ามาถือนะครับทุกคนเข้ามาถือ ตุ๊กตาตัวหนึ่งแล้วมีราคาสูงขึ้นนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าลิซ่าสวมใส่อะไรเนี่ยอุมิมคาดว่าราคาตัวนั้นก็จะสูงขึ้นแน่นอน และเชื่อว่าน้องก็เลยนะ ไม่ค่อยอยากจะมีการสวมใส่สักเท่าไหร่นัก และที่สำคัญเลยคือ accessory ต่างๆเนี่ย ของลิซ่าเองครับทุกคนเขาก็แบบเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรเขามี costume ของเขาอยู่แล้วเนาะในการออกงานในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นครับทุกคนเครื่องประดับของเขาในแต่ละอันแต่ละชิ้นเนี่ยครับทุกคนแพงมากกว่าทองอีกนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนที่เขาตั้งคำถามเนี่ยว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าไม่รู้จริงๆนะ แต่ว่าโกชาวเน็ตที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นในความเหลื่อมล้ำกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วน ลิซ่าเองเนาะเขาก็เป็นลูกครึ่งนะครับแล้วก็เป็นคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น brand ambassador ของ ผลิตภัณฑ์หรือว่าของ product ยี่ห้อดังระดับประเทศด้วยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่เขาสวมใส่ในแต่ละครั้งเวลาออกงานครับทุกคนโอ้โหราคาเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงเลยเสื้อเนี่ยนะทุกคนราคาแบบโอ้หลายๆแสนมากๆเพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็นคำถามที่ตั้งคำถามขึ้นมาได้แหละครับทุกคนแต่พอรู้แล้วน้องอิมเชื่อว่าชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยก็คงจะ get แล้วหรือว่ามีความเข้าใจมากขึ้นแล้วกับการซื้อทองหรือสวมทองหรือไม่ใส่ทองอะไรแบบนี้มิมองว่าเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลมากกว่านะครับบางคนก็มองว่าตัวเองใส่ทองแล้วดูดีอันนี้ก็สวมใส่ไปไม่ได้ผิดไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วก็สวมไปในโอกาสต่างๆที่แบบถูกกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือว่าใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ถ้ารู้สึกว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกมั่นใจนะครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นเองที่เขาชอบใส่เพชรหรือว่าอาจจะไม่ชอบใส่ทองแบบนี้ก็เป็นอาจอาจเป็นรสนิยมของแต่ละบุคคลยิ่งเป็นศิลปินดาราเองแล้วครับทุกคนเวลาที่เขาสวมใส่อะไรสักอย่างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นมูลค่าเนาะอย่าง accessory ต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็ แฟนคลับแฟนดอมเขาก็ไปหาตามกันมาเพื่อที่จะสวมใส่เหมือนเขาอย่างนี้ครับทุกคนน้องมิมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องลิซ่าด้วยกันแล้วกันครับทุกคนและล่าสุดเขาก็เพิ่งมามอบความสุขให้กับแฟนๆชาวไทยครับทุกคนอยู่ที่ไอคอนสยามเนาะต้องบอกว่าเป็นวันเขาดาวเลยโอ้โหคนนี้เยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วก็เป็นความสุขให้กับคนที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทั้งทั่วโลกด้วยก็มิมมองว่าเนาะคนที่ตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยก็เขาก็อาจจะต้องไปพิจารณาตัวเองแล้วแหละเนาะว่าสรุปแล้วตั้งคำถามแบบนี้ดีต่อตัวเองหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้คือโอ้โห คนมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยครับทุกคนรวมถึงมิมข่าวกระแสเองที่ได้มีการแชร์ออกไปนะครับทุกคนสำหรับข่าวนี้นะครับทุกคนคนก็โอ้โหเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเนื่องกันเลยครับทุกคนบางคนก็บอกว่า ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะครับสงสัยคนถามว่าอยากอยากจะรู้ทำไม <laughs> เออนะอันนี้ก็เป็นชาวเน็ตนะบางคนก็บอกว่าจะบ้าแต่ละความสงสัยนะบางคนก็บอกว่าโหไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ accessory ที่ลิซ่าใส่เนี่ยนะครับแพงกว่าที่คุณที่คุณอยากให้เขาใส่อีกนั่นคือทองอ่านะครับทุกคน นะก็มีมองว่านะเป็นเป็นอาจจะมองถึงความเหลื่อมล้ำนิดนึงเนาะในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับการตั้งคำถามแบบนี้ใส่ทองเท่ากับรวยเหรออะไรเงี้ยครับทุกคนบางคนก็จะเกิดการตั้งคำถามแบบนี้นะครับ โอ้โหบางคนก็บอกว่าบูการีที่เขาใส่เส้นละ ห้าสิบหกสิบ ล้าน จะใส่ทองทำไม สาวสติหนูนะครับเออ นะก็มีคนไปคอมเมนต์แบบนี้ก็คือสร้อย accessory ต่างๆที่คุณลิซ่าสวมใส่บางเส้นเนี่ยต้องบอกว่ามูลค่าเนี่ยห้าสิบหกสิบ ล้านเลยนะครับทุกคนนะ โอ้โหทัวร์ลงอย่างหนักนะครับ บางคนก็บอกว่าซื้อทองแท่งเก็บไว้ค่ะจะใส่อย่างไรล่ะคะที่ใส่อยู่ทองคำขาวแล้วก็เพชรค่ะนะครับ หลายคนก็บอกว่าชอบในการตอบคำถามอ่ะทุกคนต้องบอกว่านะบางคนก็อยากเห็นหน้าเจ้าของโพสต์นะครับก็กลายเป็นกระแสสังคมกันไปนะครับกลายเป็นกระแสดราม่ากันไปในช่วงนี้นะครับทุกคนก็ขอ ข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากทางด้านนายเอนเตอร์เทนด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เองครับทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการเนาะที่ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือทัวร์ไปลงเรียบร้อยแล้วก็น้องคนนี้เขาไม่ได้โพสต์สาธารณะหรอกเขาเป็นการโพสต์ในกลุ่มนางงามกลุ่มนึงนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอ คนในนั้นนะอยู่เป็นแสนๆนะครับพอแบบคนเข้าไปเยอะแล้วเนาะเขาก็เลยมีการแคปตัวเนี้ย มาลงแล้วก็กลายเป็นข่าวอย่างที่บอกว่าความเคลื่อนไหวของศิลปินระดับโลกครับทุกคนมันก็ต้องเป็นข่าวอยู่แล้วเนาะเวลามีใครพูดถึงเขาในกลุ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่านะ มีการแบบว่าแคปมาแล้วก็มีการเอามาแบบ กระจายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน <laughs> ก็เป็นข่าวกันไปนะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนทุกคนล่ะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับลิซ่านะครับแล้วก็แฟนคลับน้องลิซ่าด้วยนะครับ